Now we're under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taken back to 2002. Yeah. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye.
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปูเป้มาพร้อมกับรถเข้าใหม่นะคะ HONDA CITY รุ่น 1.5S นะคะ ปี 2011 ค่ะ สีดำคันนี้รถบ้านสวยๆเลยนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส นี่เลยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเช่นเคยค่ะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะคะ ลายนี้เลยหล่อมากๆนะคะ เข้ากับตัวรถมากเลยค่ะ ท่านใดที่ชอบนะคะ เข้ามาดูรถมาลองขับกันได้ค่ะ เสรีไทยกรุงเทพนะคะ อยู่ต่างจังหวัดออกรถได้นะคะ มีบริการไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ ท้ายรถคันนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังแล้วก็เซ็นเซอร์ถอย 2 จุดนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยชนหนักค่ะ ท่านใดเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ ซื้อสด 285,000 บาทนะคะ ไม่มี VAT นะคะสำหรับภายในเป็นเบาะหนังสีครีมสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าเดิมๆไม่มีรอยแตกนะคะ สภาพยังสวยนะคะสำหรับคันนี้รถปี 2011 ตัวเบาะหุ้มให้ใหม่ทั้งคันนะคะ สีครีมสวยกริบเลยนะคะ เข้ามาดูรถมาลองขับกันได้เลย นี่เลยค่ะ ห้องโดยสารนะคะ สภาพเบาะสวยตึงนะคะ เปลี่ยนใหม่ทั้งคันนะคะสำหรับตัวเบาะเราหุ้มให้ใหม่เลย 285,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ คอนโซลด้านหน้าโดยรวมประมาณนี้เลยค่ะ จอ Android 11 นิ้วติดตั้งให้ใหม่ๆนะคะ พร้อมกล้องถอยสวยมากๆเลยลูกค้าจ๋า เลขไมล์คันนี้ 151,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถปี 2011 นะคะ รถบ้านสภาพดีค่ะ มาชมท้ายรถกันนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับ City นะคะ ก็มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บกระเป๋าใบใหญ่ได้หลายใบเลย ตัวถังเดิมๆนะคะ ตะเข็บเดิมค่ะ รอยอาร์คเหมือนเดิมนะคะ ฝาท้ายเดิมนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยชนหนักค่ะ นี่นะคะ เข้ามาดูรถมาลองขับกันได้เลย ไม่ห่วงรถนะคะ ท่านใดที่สนใจซื้อสดนะคะ ก็ไม่มี VAT นะคะ 285,000 บาท อุปกรณ์ที่ติดมานะคะ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรง ภายในยังไม่ได้ทำความสะอาดให้นะคะ เนื่องจากรถเพิ่งเข้ามาก็รีบมารีวิวให้ชมก่อน ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เบนซิน 1,500 ซีซีนะคะ สภาพสวยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมนะคะ Honda iVTEC ไม่เคยยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องไม่เคยจมน้ำนะคะ คานหน้าเดิมๆนะคะ คันนี้ก็เครื่องเกียร์ smooth ทุกอย่างนะคะ เราดูแล ให้หมดเลยนะคะ ฝากระโปรงหน้าเดิม ท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ดูคลิปจบแล้วรีบโทรมาจับจองได้เลยก่อนที่รถจะติดจองนะคะ สภาพแบบนี้ราคาแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เป้ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ โทร 095-6280504 แอดไลน์ได้ค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ